อ่ะเชียงใหม่ทักนะคะหุยอร่อยมากทุกคน
อร่อยมาก
โอ้โห
ห้าสิบกว่าล้าน
ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำ
ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ
ห้องน้ำถวายวัดป่าแดดกัน
สุริยันจันทราค่ะแบบรับทรัพย์ตั้งแต่กลางวันและกลางคืนใส่อันเดียวแล้วก็ช่วยทั้งกลางวันกลางคืน
บอกฝากบอกบุญไว้เผื่อท่านไหนมีศรัทธาอยากจะมาร่วมสร้างก็สามารถโอนเข้าปัจจัยที่จะ ฝากคุณพราวเนาะบอกบุญร่วมกันสร้าง
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พราวด้วยนะคะ ฮัลโหลอยู่กับพราวในช่องพราวฟ้า_kk นะคะ วันนี้ก็ไม่ใช่ playlist เด็กกับเสี่ย เพราะว่าจะเป็นแค่เด็กคนเดียว ไปคนเดียว แต่มีเสี่ยมาส่ง นี่ อยู่กรุงเทพทำตัวดีๆนะ เข้าใจไหม เด็กไปทำบุญสามวัน
เออทำบุญสามวัน
เข้าใจไหม
แล้วยังไงอีก
ห้ามดื้อห้ามซน
เรื่องโซน
ห้ามไปเที่ยว
ห้ามไปเที่ยวเลยเหรอเพราะอะไร
ห้าม ไปได้ เด็กไม่อยู่
ไม่อยู่เด็กไม่อยู่ห้ามไปเที่ยว
อ่าถ้าจะไปไหนก็ต้องบอกก่อน
เอาก่อนโอเค
อย่าให้รู้ทีหลัง
โอเค
โอเค ตกลง
โอเค
โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค เสี่ยบอกโอเค ถ้าใครพบเห็นเสี่ยที่ไหนก็รายงานได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวทริปนี้นะคะ เราจะไปเชียงใหม่กัน ทริปมูเตลูนะคะ แล้วก็จะไปเที่ยวที่ใหม่ๆ อะไรยังไง ก็เดี๋ยวติดตามดูในคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ก่อนนะ love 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 อะไรอ่ะ
เลิฟเลย
love love เพราะว่าเรามีภารกิจต้องไปให้ถึง สองแสนห้าหมื่น sub นะทุกคน ใครดูอยู่ฝากกดด้วยนะคะ ขอร้อง
ได้สั่งขนมยัง
สั่งไปร้านก็อย่างเมื่อกี้นี้ มีขนมไอติมไอติม
กลับไปก็คือต้องอ้วนแล้ว
อืม อ่ะเชียงใหม่ทักนะคะ ที่แรกที่เราอยู่กันที่นี่ก็คือร้านกาแฟ ไฮโซมาก ฉันเพิ่งเห็นเป็น location ใหม่ ที่เชียงใหม่ทุกคนมาเลยไม่ผิดหวัง The Baristro นะคะ แต่ยังไม่ได้ชิมกาแฟว่าอร่อยไหมเดี๋ยวชิมแป๊บ แม่ชิมยัง
ยังค่ะ
นี่เห็นสาวๆกำลังทำคอนเทนต์กันอยู่ ทางนี้นะคะ คุณแพรและคุณพลอย
มันก็แล้วก็คุณพราว
แล้วก็คุณพราว อุ๊ยสามพีอีกแล้ว อุ๊ย อ่ะมาสู่ช่วงรีวิวกาแฟ
อันนี้ของปุ้ย
ถ้าสมมติไม่อร่อยก็ให้เงียบไว้ เฮ้ย
ไปเสิร์ฟ
ไม่ต้องคนเหรอคะนะผิดผิดละผิดวิธีแล้วหนึ่ง
เขาบอกว่าอันนี้ไปตักช็อกโกแลตกัน
โอเค
เขินเลย
อืม อืมอร่อย หุยอร่อยมากทุกคน
จริงปะ อร่อยจนแบบขอชิมหน่อยนะ
อร่อยแบบสิบคะแนน อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เวอร์
โอ้ อืมอร่อยจริง
จริงๆ
น้องน้อง
ให้ชิมทุกคน
น้องเสื้อดำไม่ใส่แว่น
อร่อยเนาะ
อันนี้คือ dirty เหรอน้องเสื้อดำ
เออ มันกลับมาเหลือแค่นี้ เฮ้ย แต่ทุกคนมาสั่งอันนี้อร่อยจริงเหมือน feel feel dirty แต่มันเป็นสาม layer พาจะสั่งอันที่ข้างล่างอะมีช็อกโกแลตด้วยนะ
เฮ้ เลิศ
ทับใจทับใจ
คือไอศครีมเหรอไอติมเหรอ
ช็อกโกแลตข้างล่างอะ
อร่อยมาก
แอะ อันนี้ สิบคะแนนเต็มแก้วเดียวแชร์กัน
แล้วของเจ๊พอนะ
ที่สั่งนึกว่าเป็นนมฮอกไกโด แต่มันคือ
วานิลา
วานิลา ชิมก่อนนะคะ อืมกลิ่นชาเขียวแบบว่า หอมอะ อร่อยนะ มันไม่หวานเกินไปทุกคนมันกำลังดีอะ feel กลมกล่อมอะ เราทำอะไรกันคะเนี่ย
เรากำลังจะมาเอาของที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดค่ะ
อืม
ถ้าอยากได้เนี่ยติดต่อไม่ได้นะคะที่อมูค่ะ House of Amu
ขึ้นเลยตรงนี้เลย คืออะไรคะบอกก่อน เกริ่นเกริ่นหน่อย
มันคือน้ำมันเมตตาค่ะที่แบบเจ้าอาวาสวัดป่าแดดเขาเป็นคนปลุกเสกให้เอง แล้วก็วันนี้เรามาปลุกเสกพร้อมๆกัน
อืมมันจะปังกันไปใหญ่แล้ว
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้เล่นๆต้องเอาด้วยกล นะคะ อ่ะแกะเลย
คุณพลาวยังต้องใช้ไหมคะน้ำมันเสน่ห์อ่ะ
ใช้อีก
อ๋อยังใช้อีกเหรอ
เสน่ห์เมตตา ให้คนรักอุปถัมภ์ค้ำชูโดยเฉพาะสามี <laughs> อยากได้อะไรบอกสามี ใช่ไหมคะพี่ไมค์
ต้องให้พี่สามีแบบ
ปังปัง
ใช่
นะคะ
ขออะไรปุ๊บได้
ได้เลยได้เลยชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้
เงินเข้าบัญชีด่วน
ด่วน
แก้ว
อันนี้ได้อันเดียวใช่ไหมหนึ่งแก้ว
น่าจะพออยู่มั้งให้พอกัน
อันนี้คืออะไรคะ
น้ำว่านมหาเสน่ห์
อ๋อน้ำว่านมหาเสน่ห์
น้ำว่านมหาเสน่ห์
น้ำว่านมหาเสน่ห์ขอเงินสามีกดกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ได้เลย
ปั๊บเข้าธนาคารทันทีโอนเข้าบัญชีพี่เต็มเต็ม
ทำเท่าไหร่ก็ไม่เหลือ
ตายละ
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
วัดป่าแดด
ด้านหลังนะคะ อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าเราก็เป็นน้ำมันว่านมหาเสน่ห์นะคะ ที่เราบอกไปนะคะ พระอาจารย์ก็คือปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในนี้เนี่ยมีน้ำตาของพยูนด้วยนะ คือน้ำตาของพยูน
รอบนี้พิเศษมาก
ใช่เป็นพวกแบบเกี่ยวกับเรื่องความเรื่องมหาเสน่ห์ความโหยหา ความอะไรอาวรณ์อะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบแบบต้องการความรัก
ใช่
เนาะ
ขั้นสุด
อยากไปไหนมีแต่คนรักมีแต่คน
มี ไม่จำเป็นต้องแบบว่าคู่รักก็คือแบบว่าไปเจอผู้ยงผู้ใหญ่ใหม่ก็คือได้ความเมตตา
ใช่เป็นน้ำตาเป็นเป็นมหาเสน่ห์อะน้ำมันว่านแดงว่านไก่แดง
เออท่านเจ้าอาวาสด้วยท่านเจ้าบอกว่ารอบนี้แบบพิเศษมาก
พิเศษมาก
มหาเสน่ห์สุดๆเลย
ใช่เขาบอกว่าอันเนี้ยพิเศษมากๆเป็นมหามหาเสน่ห์
ถูก
เพิ่งปลุกเสก
แบบนี้กลับไปก็คือปังไม่ไหวแล้วดิ
ปังใช่
ตายละ
เราก็จะมาเริ่มใส่ขวด
คิวก่อน
บัตรคิวเลยกลับไปก็คือต้องแจกบัตรคิวเลยนะ
ต้องแจก
เลยเลย
ในนี้มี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 ใครได้บอกว่าจองจองจอง
มีใครจองเอาไว้แล้วเปล่าในเนี้ยมีใคร
หรือว่าใครอยากได้เพิ่มไหมหรือยังไง
จองได้ที่ช่องทางไหนคะ
ที่เอ่อใน Facebook นะคะ search เข้าไปเลยว่า House of a Moon นะคะ
ภาษาอังกฤษ
อืม
ว้าว
อันนี้ดูสิบมลนะแม่
หนึ่งขวดสิบมิลลิลิตรนะ
นี่นะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้เต็มเต็ม
สิบมิลลิลิตรจุกๆ
ใช่
พอก่อนเดี๋ยวปิดไม่ได้
อ่ะลองใส่นี่นะคะอ่ะคุณพราวคนแรกเลย ลอง
เลยเหรอ
ฉีดนะคะ วิธีฉีดอ่ะถือแล้วหนึ่งวิธีฉีดง่ายมากๆ
Number
ฉีดตรงนี้สองข้างนะคะ ตรงข้าง
แค่แบบไม่ต้องคอไม่ต้องถึงคอขวด
ป้า
กลิ่นดีมากนะ
ไหลค่ะ
อ้วนผิด
ที่สองข้างเลยค่ะสองข้าง
อุ้ยหอมนะ
พบใครเจอใครมหาเสน่ห์นะคะตรง
ป้ายเลย
ใคร
จ้างฉันเป็นพรีเซนเตอร์
เฮ้ยพี่ไม้ช่วยโอนเงินให้หน่อยค่ะพอดีหลงละ
จะออกมาจ้างเป็นพรีเซนเตอร์
จ้างเป็นพรีเซนเตอร์
หลงเธอก็คือพูดอะไรได้อย่างนั้น
ได้อย่างนั้น
อยู่ที่นี่ตั้งแต่เช้ายันตอนนี้เย็นแล้วนะคะ แต่เรายังไม่ได้ทำการโอบเสาเลย เพราะเขาบอกว่าถ้าใครได้โอบเสาแล้วจะเฮงเฮงเดี๋ยวทำการก่อนมีเสาเอกกับเสาโทเนาะตามมา สาธุนะทุกคน โอเค แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จบการทำบุญเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน แล้วก็พรุ่งนี้เช้า เราจะมาดูกันค่ะว่าแบรนด์อามูเขาจะมามูแบบไหน ทุกคนไป โอ้โห ทุกคน เชียงใหม่ทัก เมื่อกี้ร้านอะไรเนี่ย
Living Machine
แล้วเลวเลวเลว Living Machine
Yeah.
สนุกมาก เดี๋ยวขอโทรตามเสี่ยก่อนนะ ว่าอยู่ยังไง เพราะว่าอยู่กับเพื่อนพาวเอง
แล้วยังไงล่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่
พี่มาดูคอนเสิร์ตพี่บอย
บอยไหน
พี่เบเกอร์ไงลูก
ทำไมเอาหน้าใกล้จัง
อะไรนะ
ทำไมเอาหน้าใกล้จัง
อ้าวใกล้เกินไปอีกแล้วอ่ะใกล้ไหมใกล้ยัง
โอเค
โอเคนะ อยู่กับใครอ่ะลูก
อยู่กับน้อง
แล้วกลับไปยัง
อยู่คอน เอ้ย อยู่โรงแรม
อยู่โรงแรมแล้วนะ โอเค โอเค เดี๋ยวพี่กลับพี่โทรไป
จะกลับกี่โมง นี่มันเที่ยงคืนครึ่ง
อ่ะก็รอน้องๆอยู่ข้างน้องเขาอยู่ข้างล่างกันเนี่ยพวกเจนนี่พวก
น่าสนใจ
ตูเนี่ย
ตีหนึ่งตีหนึ่งกลับ
อ่ะจุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บโอเคจุ๊บ
อย่าให้มันนานนะ
โอ้ยมีแมวด้วยแมวน่ารักอ่ะ
แมวน้องงก
กลับมาสิอุ้มกลับมาเลย
โอ้ย
กลับมา
อ้วนมาก
แมวน่ารักอ่ะ
เมียกับแมวใครน่ารักกว่ากัน
เอานั่นมิงต้องน่ารักกว่าอยู่แล้ว
แมว
อ๋อ
แมวชัด
โอเคโอเค
รักเมียไหม
เอารักมากเอาบ๊ายบายเดี๋ยวกลับไปลงไป
Good night
บายบาย
ตีหนึ่งนะ รายงานตัวว่าถึงแล้วถ้าไม่ถึง ถ้าไม่ถึงโอนมาชั่วโมงละห้าหมื่น
โอเคโอเค
ๆ พี่พี่โบ๊ท
ว่า
ไม่ไม่ต้องรีบกลับบ้าน ดีเลยสักสามชั่วโมงครึ่งถึงสี่ชั่วโมงกำลังดี
ก็แสนห้า
ประมาณสองแสนถ้วน
แสนห้าไงชั่วโมงละห้าหมื่น ชั่วโมงละห้าหมื่นนะ ถ้าไม่ถึงอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคโอเคลูกเดี๋ยวไป
บาย โอ้ยทุกคน เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะ เป็นค่ำคืนที่สนุกสุดยอดมาก เดี๋ยวเราหลับ แล้วพรุ่งนี้เราจะตื่นไปทำบุญกันแต่เช้า ฝันดีราตรีสวัสดิ์จุ๊บจุ๊บ
Good morning ค่ะ day two day two วันที่สองนะคะในเชียงใหม่ โอ้โห สนุกเกินแต่ว่า ยังไง ต้องตื่นไปทำบุญ ตอนนี้ก็แปดโมงแล้วนะคะ
รีบนิดนึงเดี๋ยวไปทานอาหารเช้าแล้วก็ไปทำบุญกัน
แต่ก่อนอื่นใดก็คือต้องทาเซรั่มพราวฟ้านะคะ เพื่อให้หน้าของเราเนี่ยแข็งแรง จะบอกว่าเมื่อวานคือหลับไปเลยเธอน้ำไม่อาบ ตื่นมาสภาพหน้าก็ยังดีอยู่นะ <laughs> อืมทำให้หน้าของเราแข็งแรงมากขึ้น วันนี้เขาบอกว่าไม่ต้องแต่งหน้าเพราะเดี๋ยวเราจะไปทำการมูเตลูนะเผื่อเอาน้ำมงน้ำมัน เจิมทาเลยค่ะ เซรั่มและครีมองุ่นนะคะ ใช้เซตนี้เป็นเซตกู้สิวผิวใสพราวฟ้าสกินแคร์จะหมดแล้วซื้อให้ทันเดี๋ยวพราวจะมีโปรสำหรับคนที่ดู YouTube นะคะ กดที่ description ด้านล่าง สั่งซื้อได้เลยค่ะ
ที่ล้อมไม้ไว้
เออล้อมเนี่ยล้อมไม้ของวัดหมดเพิ่งซื้อเนี่ย
โอ้โห
ห้าสิบกว่าล้าน
ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำห้องน้ำถวายวัดป่าแดดกัน
ตรงนี้
อืม
เราเนี่ยผู้หญิงจะมีฝากนี้ผู้ชายจะมีข้างหลัง ดีไหมแล้วจะทำเนี่ยห้องน้ำโซนมาถึงตรงเนี้ยกี่ห้องแล้วเนี่ยโอ้ได้ได้หลายห้องแล้วเนี่ยไหนยาวไปเลยเนี่ย
พื้นที่กว้างใหญ่เลยค่ะพระอาจารย์
เนี่ย
ตอนนี้ก็คือยังเป็นดินอยู่เลยนะคะ ยังไม่มีอะไรเลยยังไม่ได้ก่อสร้าง
อ่ากำลังจะทำกำแพงวัดไงทำกำแพง
ร่วมทำบุญถวายสุขขาชีวิตจะได้สุขขี
อืม
จริง
ทำศาลาปฏิบัติธรรมตรงนี้ด้วย
ข้างหลังนี่ยาวไปเลยก็ใช้เงินงบประมาณพอสมควรตอนนี้เรากำลังทำกำแพงบอกบุญกำแพงตอนนี้เต็มหมดละกำแพงช่องละสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่น
สาธุค่ะ
บอกฝากบอกบุญไว้เผื่อท่านไหนมีศรัทธาอยากจะมาร่วมสร้างก็สามารถโอนเข้าปัจจัยที่จะฝากคุณพราวเนาะบอกบุญร่วมกันสร้างศาลาปฏิบัติธรรมของเรา
นี่ตอนนี้ยังเป็นดินอยู่ค่ะทุกคนนะซื้ออ่ะเมื่อกี้พาอาจารย์เจ้าอาวาสนะคะพาไปดูพื้นที่ที่
ซื้อใหม่
จะซื้อ
ต่อเติมเนาะ
ต้องเพื่อที่จะทำหลายอย่างเลย ทั้งลานปฏิบัติธรรมมีสวนย่อมเอาไว้แบบว่าให้พุทธศาสนิกชนเข้ามาแบบว่าใช้พื้นที่ได้อย่างแบบ
ปลูกผักสวนครัวด้วย
ถูกต้องแบบครบถ้วนรวมถึงต้องสร้างห้องน้ำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาบอกบุญนะคะ ให้กับพี่ๆน้องๆ ที่มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญเท่าไหร่ก็ได้คนละเล็กคนละน้อยเนาะเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ เดี๋ยวยังไงพาจะมีกำหนดการออกมาให้
เนาะแล้วก็
ที่วัดป่าแดดเนาะวัดป่าแดดก็อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือ
วัดป่าแดด
ศักดิ์สิทธิ์มากอยู่แล้วแล้วเราสองคนมาเนี่ยก็คือเห็นเลยว่าปัญหาหลักๆคือห้องน้ำเนาะที่เนี่ยจริงๆส่วนอื่นอ่ะดีหมดแล้ว และที่ควรจะมีที่ควรจะทำจริงๆอ่ะคือห้องน้ำ
เพราะว่าตอนนี้เป็นชั่วคราวอยู่แล้วก็ยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ ก็เลยต้องมีการแบบปรับปรุงในภายภาคหน้าเร็วๆนี้ นี่น้องแพรตอนนี้ทำอะไรกันอยู่คะ
ตอนนี้เราก็รอบวงสรวงตอนมืดแล้วค่ะ บวงสรวงใหญ่อลังการเวอร์วัง
อลังการมีการแบบว่าทาอะไรกันอยู่เนี่ยห่อของของของขวัญ
เนี่ยเป็นของของอามู ข้อมือตะแดมแบบนี้เลยเป็นแบบ
เลยเหรอ
สุริยันจันทราค่ะแบบรับทรัพย์ตั้งแต่กลางวันและกลางคืนใครที่ทำงานแบบทั้งกลางวันและกลางคืนไม่ใครที่ทำงานกลางวันกลางคืนเนี่ยคือเหมาะมากจะรับเงินทั้งกลางวันกลางคืนบางอันเนี่ยที่เป็นสร้อยใช่ปะเขาจะรับเงินแค่กลางคืนหรือกลางวัน สมมติว่าเราทำธุรกิจกลางคืนเราต้องใส่แบบนี้ทำธุรกิจกลางวันต้องใส่แบบนี้อย่างแพรเนี่ยแพรทั้งกลางวันกลางคืนเราก็เลยทำเป็นสุริยันจันทราเพื่อแบบใส่อันเดียวแล้วก็ช่วยทั้งกลางวันกลางคืนใช่
เลิศฝั่งนู้นทำอะไรเทียน
เทียนอันนี้เป็นเทียนแบบเป็นพลังของการอธิษฐานจริงๆแล้วว่าเวลาเราสวดมนต์เราขอพรหรือว่าเราจะมูอะไรเงี้ยเทียนเนี่ยมันคือมันจะมีมันจะมีเขาเรียกควันใช่ไหมควันเนี่ยแหละที่มันจะส่งไปถึงด้านบนทีเนี้ยตัวเนี้ยเราทำออกมาเป็นเทียนหอม เทียนแห่งการอธิษฐานแห่งการภาวนา ทุกครั้งที่เราต้องการที่จะขออะไรให้ใช้อมูนะคะ จุดเพื่อส่งกลิ่นหอม ส่งกลิ่นควันเข้าไปบอกถึงด้านบน
ใช่
อันนี้มีขายด้วยเหรอมีปะ
ตอนนี้ยังไม่มีแจกให้เฉพาะคนมาที่งานค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าตามตามตำราเนี่ยเขาบอกว่าเทพเนี่ยเขาจะสามารถสื่อสาร
ด้วยกลิ่น
ด้วยกลิ่น การที่เราจุดเทียนเนี่ยควันเนี่ยมันจะส่งต่อเป็นตัวการ
ใช่ ถูกค่ะ
หอมมาก
อันนี้หอม
หอมจริงๆทุกคน
มาก
แต่ไม่มีขายค่ะ
เดี๋ยวในคอลเลกชันหน้านะคะ ตัวอามูของเราเนี่ยก็จะมีเทียนสำหรับแบบอธิษฐานเกี่ยวกับความรัก อธิษฐานเกี่ยวกับเงินทอง อธิษฐานเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหญ่ๆหรือว่าคนวันจันทร์อังคารพุธเราอาจจะเป็นเทียนเล่มเล็ก ๆ ที่เอาไว้อธิษฐานทุกๆวันนะคะ เรื่องที่เราอธิษฐานนะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตนะ เรื่องเล็ก ๆ ในชีวิตก็ได้ คนเราเหมือนแบบแค่ภาวนาให้ตัวเองมีความสุขทุกๆวันหรืออธิษฐานทุกๆวันชีวิตมันก็ดีขึ้นได้แล้วนะคะยังไงก็
ปังมาก
นะคะ House of Amu ค่ะ
โอเคเลย สาธุไหมคะแม่ สาธุค่ะ ขอพรอะไรคะเขาให้ขอแค่หนึ่งข้อ อบอิบไว้ แต่ถ้าได้ตามที่ขอเราจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ เรากลับพร้อมกันเพราะเราจะได้
โอเคทางนี้เมาอยู่
สวัสดีค่ะ
จะได้
House of
เป็นสุขกัน
ติดต่อได้
ค่ะ ผู้ใหญ่รวยรวย ตัวแดงหมดเลยค่ะ
ทำร้ายกันเลยค่ะ
ตีแต่ก๊อฟค่ะโอ้โห นี่พามากินนี่จ้า น้ำเงี้ยวจ้า เธอหน้าตาดูดีมากอยู่ตรงข้ามโรงแรมที่เราพักนะ ไหนโซย โอ้โห ข้าวซอยเธอ หน้าตาดูดีอะ ต้องชิมก่อนว่า อร่อยปะ อร่อยมากเลยอ่ะ ขอชิมก่อนนะคะ มาเชียงใหม่ต้องได้กินแบบน้ำเงี้ยวข้าวซอยเนาะ อืม รสชาติดีมาก อืม มาถึงแล้วค่ะ
ใช่
อืม อร่อยมากเลยทุกคน แนะนำไหม
สุดยอดแนะนำ
แนะนำเลยนะ
อืมน้ำมา
ร้านนี้รวยแล้ว คุณมุ้งไหมบอกอร่อย มุกไหมพามากินกาแฟนั้นตอนเนี้ยสามแก้วสี่แก้ว
อีกที่อีกที่เป็นแก้วทานนี่ไหมคะแก้วทานแก้วทาน
เอากลับเลยค่ะ take away
ได้
อ่าสี่แก้วนะคะ ร้านนี้เพราะอะไรถึงพามาร้านนี้
Original
เธอบอกว่าอะไรนะ ร้านนี้มันยังไง เป็นร้านของวัยรุ่น
ร้านของวัยรุ่นจับจับ
รุ่นไหน รุ่นไหนแพนไปข้างหลังไหมอยากเข้าไปดูข้างในไหม
มาผิดเวลาไปหน่อย
โอ้ รุ่นอายุห้าสิบขึ้นไป
ปกติจะมีแต่วัยรุ่นจับจับมามาจริง
ๆ จริงเหรอ
อืม
เยี่ยมมาก อ่ะ ทุกคนเป็นคลิปที่ยาวนานมากนะคะ เพราะว่าเรามาทำการมูเตลูแล้วก็พักผ่อน แต่ละวันใช้ชีวิตอย่างหนักหน่วงนะคะ เมื่อวานก็คือเขาจะบอกว่าพิธีดีมากเลย แต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคตรงที่ฝนฟ้าพายุเข้าไปนิดหน่อย สังเกตทุกครั้งเวลาที่เราทำพิธีกรรมอะไรที่เกี่ยวกับศาสนา แล้วมันมีพิธีใหญ่ๆอ่ะฝนมักจะตก พระอาจารย์ก็บอกว่า อ๋อ อาจจะเป็นน้ำเทวพรหมไงที่เทวดาพรหมให้เราอวยพร อ่าถ้ามองในแง่ดีก็อวยพร <laughs> นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็มีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะเงินทองไหลมาเทมานะคะ คนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ไปติดตามนะ ไอเทมของ House of Amu ได้ เพราะว่าเขาอาจจะมีหลายคอลเลกชันออกมาให้ทุกคน ใครที่ชอบดูคลิปแบบนี้ ก็กดไลค์ กด subscribe กดแชร์มาหาพาวนะ แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆว่าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเนาะเอออ่ะลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย